สวัสดีจ้า กลับมาพบกับอาจารย์ซันคเณชาพันล้านเย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และก็มีสาระนะจ๊ะ มาจ้า ต่อวันพุธดีกว่าว่าวันพุธกุมภานี้จะสมหวังเต็มคาราเบลหรือเปล่านะจ๊ะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นี้นะคะ และให้ท่านท่องนะโมตัสสะ3จบเนาะ เราจะใช้ไพ่5ใบเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธใบแรกค่ะ ใบที่2จ้า3ค่ะ4จ้า สุดท้าย5ค่ะ มาดูกันเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ดวงประจำกุมภาพันธ์นี้ ดวงประจำกุมภาพันธ์นี้จะได้แก่ปุ๊บ โอ้ หนึ่งถ้วยยิ้มกับเขาแล้วล่ะหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นแล้วนะ10ไม้เท้า ว้าว เด็กหนุ่มถือดาบ เปาะ6ถ้วย สุดท้ายนะคะ ปุ๊บ The Star ว้าว ยิ้ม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 หวานกับเขาแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คุณเอาไป คุณเอาไป เซเว่น 7 คะแนน ยิ้มออกกับเขา ยิ้มออกกับเขา ยิ้มออกกับเขาแล้วจ้า อย่างแรกนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องคุยในข้อเท็จจริงที่ว่าไพ่เด็กหนุ่มถือดาบถามว่าอุปสรรคยังมีอยู่ไหม อุปสรรคก็ยังมีอยู่ แต่มันมีแบบติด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 เล็กๆน้อยๆ และคุยในลักษณะข้อเท็จจริงอีกหนึ่งเรื่องที่ว่าคนเกิดวันพุธไม่ว่าพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่1ปี ที่ผ่านมา2ปีหรือมากับพี่โคนะคะ เงินเก็บหายเกลี้ยงทองขายเกลี้ยง ทุกอย่างหายเกลี้ยงไปหมดเลยจ้ะหืดขึ้นมากๆ หามาหมดไปหามาใช้ไปหามาใช้แต่นี่ใช้แต่นี่ใช้แต่นี่หาความสุขใส่ความสุขตัวเองแทบไม่มีเลยนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่อาจารย์ให้แค่7คะแนนเพราะว่าเงินที่มันพองไปอ่ะมันเยอะมากพองนั่งพองนี่พองนู่นกว่าจะเติมเข้ามาเต็มเหมือนเดิมมันต้องใช้เวลาถึงเอาไปแค่7ก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋า เพราะว่าไพ่เด็กหนุ่มถือดาบคือไพ่ของการที่คุณยังต้องต่อสู้ดิ้นลงอุปสรรคเพราะว่าเงินเก็บหรือว่าทองเก็บหรือว่าทรัพย์สินที่เก็บมันโดนขายเกลี้ยงกว่าจะเพิ่มพูนกลับมาต้องใช้เวลาแต่ดีไหมดีแน่นอน 1,000,000% จะดีแน่นอน 1,000,000% เพราะว่าคุณมาติดไพ่1ถ้วยไพ่1ถ้วยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าที่ผ่านมาอดีตอะไรที่มันแย่ทิ้งมันไปอย่าไปจดจำอะไรที่เราขายไปเสียไปไม่ต้องไปจดจำช่างมัน เรายังมีลมหายใจเรายังมี1สมอง2มือ2ขาเรายังต้องทำได้อีกเยอะเพราะว่าไพ่1ถ้วยนะคะและปีนี้เป็นปีเถาะทองด้วยนี่เถาะสีทองนะคะทองแพงอยู่ช่วงนี้เถาะทองนะจ๊ะ1ถ้วยนะคะในปีถอกทองคนเกิดวันพุธจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นปีของการหายใจหายคอมากยิ่งขึ้นและหลังตรุษจีนนะคะอย่างที่บอกว่าเที่ยวตะเวนเดินสายทัวร์บุญต่างๆนานานะคะและสะสมบุญที่ผ่านมามันจะเป็นเปิดประตูสวรรค์เปิดประตูบุญเปิดประตูวาสนาให้กับตัวท่านอาจารย์สันฝันตรง เพราะว่าที่บอกว่าคุณเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดประตูเนื่องจากคุณมาได้ไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้าคือไพ่ของการที่งานดีเงินเด่นบอสรักไปไหนมาไหนใครๆก็คิดถึงที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมา3ปีที่ผ่านมาเหมือนราหูอมไว้ก่อน ไม่เปิดให้ทำมาหากินเลยจ้ะ บางคนคิดว่า อย่างเช่นสมมติตัวอาจารย์ดูดวงปุ๊บโอ้โหราหูอมปุ๊บกลายเป็นคนนั้นไปดูกับคนนี้ไปดูกับคนนั้นแต่อยู่ๆเขาก็ย้อนกลับมาตายรังเหมือนเดิมจ้ะเขาเรียกว่าของดีเนาะไม่ต้องอะไรมากมายเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองจ้ะพี่จ๋ารวมถึงนะคะคุณมาได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาแบบงงๆเดี๋ยวจะมีลูกค้าเปิด OPD มาแบบงงๆนะจ๊ะรวมถึงนะคะใครที่ชื่อหน้าเฉียดบนเฉียดล่างเฉียดนู่นเฉียดนี่เฉียดนั่นเฮ้ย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 งานนี้เธอมานะจ๊ะงานนี้ดวงชะตาเธอ เขาเรียกว่ามีความเจิดจ้ามีความผงาว่า รางวัลที่1เนี่ยฉันนะจ๊ะฉันนะจ๊ะรางวัลดีๆเนี่ยฉันนะจ๊ะฉันนะจ๊ะฉันนะจ๊ะและที่ผ่านมานะคะอย่างที่บอกว่าหามาหมดไปหามาใช้ไปแต่ความกตัญญูคนเกิดวันพุธไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนไม่เคยละทิ้งครอบครัว ทำให้บุญกุศลของครอบครัวที่ทำมาครอบครัวใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ป่วยอยู่หรือว่ามีญาติพี่น้องป่วยอยู่เขาจะหายและทุเลาลงอาจารย์สันฟันตรงใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์คุณจะได้รับข่าวดีอาจารย์สันฟันตรงรวมถึงนะคะไพ่มันดีอยู่แล้วอย่างที่บอกอะไรที่เสียปล่อยมันไปอะไรที่ไม่ดีปล่อยมันไปเพราะเงินกำลังจะเข้าดวงชะตากำลังจะดีมากหรือที่บอกเลยว่าดีมากพลิกไปเลยจากหลังมือเป็นฝ่ามือที่ขาวๆจั่วๆเขาเรียกว่าเมื่อก่อนไม่เคยได้เงินตอนเนี้ยมามาจ้ามามาจ้ามามามาเอาเงินมามามาเอาเงินจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยส่วน signature ของท่านนะคะ ง่ายมากเลย ครอบครัวเด่นแล้ว ขอขมานกรรมคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องรอถึงสงกรานต์ไทย หรือว่าไม่ต้องรอถึงปีใหม่ไทย ขอขมานกรรมก่อน ขอขอพร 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 และดวงชะตาท่านจะเปิดและกุมภาพันธ์นี้ ท่านมีเกณฑ์มีโชคสูงมากๆ อาจารย์ฟันตรงโหวันพุธยิ้มกับเขาแล้วล่ะ วันพุธยิ้มกับเขาและล่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธนะคะ Lucky in game Lucky in love แล้วก็ได้ไพ่ที่ดีแล้วก็ขอให้ดวงชะตาดีดังคำดีดังไพ่นะจ๊ะ อาจารย์ซันไปกันก่อน บ๊ายบาย